สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ผืนนี้ลายโบราณโบราณนะคะ แหวนเพชร แหวนเพชรสีเขียว ส่วนใหญ่เราจะเห็นแหวนเพชรสีออกโทนดำน้ำตาลนะคะ แต่ผืนนี้เป็นแหวนเพชรสีเขียวลายคมชัดสวยงามมาก ไหมบ้านนะคะ ผืนนี้เป็นไหมพันธุ์พื้นบ้าน เห็นลายสวยนะคะ ทอ5ตะกอลายสร้อยสังวาล เป็นผ้าทอใหม่นะคะ ลายสร้อยสังวาลก็เป็นตะกอที่เก็บลายใหม่ อันนี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นลายใกล้ๆว่ามัดละเอียดมากขนาดไหน เห็นนะคะ เป็นจุดเหลืองๆเล็กๆขอบผ้า มีสีในผืนผ้านะคะ ที่เป็นดอกมัดหมี่ มีสีเหลือง สีเขียว สีขาว สีฟ้า สีแดงนะคะ ต้องดูเลยนะคะว่าช่างมีความพยายาม มีความขยัน มีความวิจิตรบรรจงมากเพียงใดนะคะ ที่จะมัดลายได้เล็กละเอียดมากขนาดนี้ ให้สีเยอะ ยิ่งให้สีเยอะต้องมัดย้อม มัดโอบเยอะนะคะ มัดโอบย้อมหลายรอบ ผ้าสวยงามพลิ้วสีจริงเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นสีจริงของผ้า จะไม่ออกแดงมากเท่าขนาดในคลิป แต่ว่าเป็นสีที่ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ช่วงนี้ ไม่เหลือบแดงนะคะ ผ้าไม่ได้เหลือบออกแดง แต่พอเจอแสงในกล้องที่ถ่ายมันก็จะเหลือบแดงๆอะนะคะ เชิงจะเป็นเชิงเทียนกับโคมเจ็ดนะคะ เชิงก็ยังอุตส่าห์มีจุดเล็กๆสลับอยู่บนผืนผ้าอีกเห็นไหมคะ 5ตะกอลายสร้อยสังวาลจะเป็นแบบนี้ ริมผ้าปราณีตสวยงามเห็นไหมคะ ริมผ้าเป็นเส้นตรงปราณีตมาก ผ้านุ่มพลิ้วนะคะ ไหมพันธุ์พื้นบ้าน ตรงนี้คือสีจริง เนี่ยค่ะ สีจริงนะคะ สีจริงเป็นแบบนี้ ผ้าผืนนี้มีหน้านาง หน้านางเป็นหน้านางเชิงเทียนโบราณนะคะ เชิงเทียนโบราณ มีครุย ผ้าสวยพลิ้ว นุ่มพลิ้วนะคะ ผ้านุ่งเนี่ยสามารถนุ่งได้หลายแบบนะคะ อยู่ที่คนนุ่งว่าจะจับผ้านุ่งออกมาแบบไหน ก็จะได้ผ้าผืนใหม่ๆไปเลยนะคะ อันนี้ถ้าเรานุ่งป้ายซ่อนหน้านางไปข้างในนะคะ เราก็จะได้ผ้านุ่งหนึ่งผืนอีกหนึ่งผืนที่ไม่เหมือน ไม่มีหน้านางนะคะ การนุ่งผ้านี่ขึ้นอยู่กับเทคนิคคนนุ่งนะคะ ผืนนี้ท่านใดถูกใจทักทายกันมาได้นะคะ 5,300 บาทค่ะ โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ